สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า TarkaJi นะครับ TarkaJi เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยนะครับ ในประตูนะ เก่งมากข้างนอกก็เก่ง แต่ว่าตัวเนี้ยต้องใช้ skill บ่อยๆหน่อยนะครับ เหมือนไวเปอร์หนึ่งเลย อ่ะ มาถึง skill ที่1นะครับ skill F อันเนี้ยจะเป็นการปาลูกไฟออกไปนะ fireball แล้วพอปาไปโดนศัตรูตัวเล็กนะครับ มันก็จะทำการกระเด็น และ patch นี้นะครับ patch ปัจจุบัน ปาลูกไฟไปเป็นสีทองแล้วนะครับ เคลือบตัวทองนะ ปกติจะเป็นตัวม่วงหรือตัวฟ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วลืม อันเนี้ยก็จะไม่ถูกมอนตัวเล็กขัดแล้วนะครับ ก็สามารถปาไปได้เลย แต่ว่ายังเข้าเลือดอยู่นะ ถ้าเกิดกดในระหว่างที่มอนตี แต่จะไม่โดนขัดนะแล้วนะครับ เหมือน patch ก่อนๆแล้วถ้าเกิดปาไฟโดนศัตรู มันจะเพิ่ม damage ให้กับ ทีมเรา เพิ่ม damage 10% นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดติดไฟอยู่ จะลดการฟื้นฟูของศัตรู 50% แต่เอฟเฟกต์เนี้ย ผมไม่แน่ใจมันลดการฟื้นฟูยังไง หรือว่า เป็นลดการฟื้นฟูของตัว ถือขวานนะครับ ตอนที่ใกล้ล้มแล้ว เขาจะกระทืบพื้นเพื่อฟื้นฟูเกราะ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เอฟเฟกต์ที่2พยายามปาไปนะครับ เล่น TarkaJi เนี่ย ปาไฟไปได้ damage จากไฟด้วยนะ ไฟเผาอะ มาต่อที่ ulti นะครับ ulti พอกด ไฟไป กด ulti ไป เราจะปาไฟได้รัวๆรัวๆเลยนะครับ ประมาณ 5 ฮิตนะ พอ ulti หมดก็ใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะ ปาธรรมดาจะติด cooldown ด้วย หลังใช้เสร็จ แล้วอันนี้เลยนะครับ อันที่ดีมากเลยนะ จะเพิ่ม Attack ให้เรา 10% ในระหว่างที่เรากด ulti แล้วก็จะบล็อก damage ระยะไกลด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราวิ่งอยู่ แล้วก็อันล่างก็เอฟเฟกต์เดิมนะ <laughs> ลดการฟื้นฟู ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันลดการฟื้นฟูของอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูใน gameplay เลยนะ TarkaJi เซตสายฟ้าก็จะแนะนำให้ใช้เป็นเซตนี้เซตเดียวเลยนะครับ เป็นเซตที่ parry สายฟ้าแรงที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าให้แรงที่สุดก็แนะนำให้เปิดตอน ให้จังหวะ parry สายฟ้า มาพร้อมกับ ulti นะครับ มันก็จะแรงมากเลยนะ ก็ ไปลองใช้กันดูนะครับเซตนี้ Talent ของเซต TarkaJi สายฟ้านะครับ ก็แล้วแต่คนเลือกเล่นเลยนะ เนี่ยมันจะเลือกได้อันล่างกับอันบนนะ อันบนเนี่ยตีตัวทองเราจะได้สถานะฮอนมา 3 วิ กับอันล่าง ตั้ง defuse ติดจะได้สถานะฮอนมา 7 วิ อันเนี้ย สองอันเนี้ยทุกคนเลือกได้เลยนะว่าจะชอบตีตัวทองไหม แต่ติดแอนิเมชันนะ จะหลบไม่ได้ในระหว่างนั้น ผมเลยเลือกเป็นตั้ง defuse เอานะครับ ก็เล่นถ้าเกิดเล่นแบบผมเนี่ยต้องตั้ง defuse บ่อยๆนะครับ เพื่อเอาสถานะฮอนมา ตอน parry สายฟ้า ต้องมีสถานะฮอนด้วยนะ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับธาตุสายฟ้า 45% นะครับ เมื่อติดสถานะฮอนมันจะเข้ากับอันนี้เลยนะ ก็ตามนี้นะ แต่เกิดเล่นสายบนเนี่ย เราต้องติดตัวทองล้วนๆเลยนะ ก็มันจะติดแอนิเมชันผม เรียกว่าเล่นตัวละครนี้ไม่ค่อยเก่งก็ว่าได้นะ ผมเลยไม่ใช้อันบนนะ ใครที่เล่นเก่ง หลบเก่งก็หาจังหวะเก่งก็ลองใช้อันบนดูนะครับ แล้วแต่คนเล่นเลย ตามนี้นะครับ ผมก็จะสแปมชาร์จขวาแกไปเรื่อยๆนะ
The galaxy,
มันก็ไวอยู่นะครับ นี่ เนี่ยกด เดี๋ยว นี่นะ กด F ปาไปไหม เกจสายฟ้าขึ้นมาเยอะมากเลยนะ สำหรับคนที่เล่น TarkaJi ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะ เพราะว่าตั้ง defuse อ่ะมันกดเลยไม่ได้ ต้องตั้งรอรับบอสนะ ท่าที่บอสตี เดี๋ยวผมเปิด ulti ปาลูกไฟไปลูกนึงพอดี เพิ่ม damage อีก 10% นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณ 19,000 นะ อันนี้ off ชั้นแนวตั้งผมไม่ค่อยดีนะ ก็ถ้าเกิดใครทำก็จะได้ประมาณ 20,000 นะ 20,000 ต้นๆ ถ้าเกิดได้ buff จากคุรุมิก็แรงอีกนะปาไฟไป เห็นไหม ขึ้นเยอะมากเลยนะ เกรดอ่ะ
All creation proceedeth from water.
เห็นไหมมี damage ไฟด้วยนะ เห็น ไหม
Fear my waves that engulf the galaxy, worms!
ข่าวทีละ 300นะ เนี่ยถ้าเกิดจิ้มตัวทองอย่างเงี้ยก็ติดไฟเหมือนกันนะ ให้จบแอนิเมชันนะอาจจะติดไฟไหมสถานะ burn ทีละ96นี่ อ่ะแล้วปาเอฟอีก เห็นไหมไฟมันก็จะแยกกันนะเห็นไหม จริงแค่ปาไฟก็พอแล้วนะ
Let the booze flow!
มากด ulti ปาไฟไปเรื่อยๆนะ
Now that's a ride! Can't do that yet.
เนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณทั้งหมด7ลูกนะครับ ไฟ แล้วก็ได้แพรรี่ไฟฟ้าด้วยถ้าเกิดกัดจังหวะดีๆ ปาไฟไปเรียกเกตไฟฟ้า ไฟก็จะ burn เรื่อยๆนะเป็น damage เสริมแล้วกัน ความสามารถของเจดอันเนี้ยออฟพิเศษอันเนี้ยก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ scorching เนี่ยแปลภาษาไทยน่าจะแปลว่าลุกโชนนะ อันเนี้ยหลังจากเราเคาน์เตอร์จะตีครั้งแรกอ่ะ มอนจะติดไฟนะ
Booze flow!
มันไม่ทับกับทาคาจินะ เนี่ยใช้งานได้เหมือนกันสรุปมันจะมีทั้งหมด3อันคือไฟจากทาคาจิ skill ลูกไฟท่าตัวทองแล้วก็ ออฟพิเศษอันนี้นะ มันจะสอนไฟได้3อันเลยนะ สอนเอาไป ปา F ไป เห็นไหมไฟเด้งรัวๆเลย <laughs> แต่ของตัว skill ของ TarkaJi ไฟจะอยู่แป๊บเดียวนะ แต่ว่ามันแรงนะ ก็พยายามปา F ไปนะ F ก็เป็น F damage นะแรงนะครับ แล้วก็เพิ่มเกจสายฟ้าด้วย
Timing unlocks the path to victory.
ผมถึงบอกว่า มันคุ้มนะเล่นเซตสายฟ้า ก็จบด่านที่เรียบร้อยนะครับ
One last step.
เดี๋ยวไปดูเซตน้ำแข็งกันเลยนะ สำหรับเซตน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 เซตนะครับ ก็เซตแรกนะ อันเนี้ยผมจะแบ่งไว้ให้เซตเนี้ยจะเป็นเซตตีบอสล้วนเลยนะ ตีบอสโดยเฉพาะ ก็จะใช้เป็นเซตนี้เลยนะ talent ก็จะใช้เป็น talent อันนี้เลยนะครับ สำหรับเซตน้ำแข็ง ใช้อันเนี้ยทุกเซตเลยนะ สำหรับเซตน้ำแข็ง talent อันเนี้ย ต่อไป จะเป็นเซตนี้นะ จะเปลี่ยนมาเยอะเซตเนี้ย จะเป็นเซตที่เป็นด่านที่แบบต้องเคลียร์มอน เจดยุชานชาโดเนี่ยจะเป็นเจดที่เคลียร์มอนดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายน้ำแข็ง แล้วก็เซตเนี้ยจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ใส่ชาร์จของน้ำแข็งแต่อาศัยตีรัวๆเพื่อให้ติดสถานะฮอน แล้วพอติดสถานะฮอนน่ะ อันเนี้ยนะ มันจะทำให้เราติดทีแต่ลด damage ไป ก็คือเราต้องตีมอนทีๆนะครับ เพื่อให้ติดสถานะเนี้ย เรื่อยๆนะ แล้วจะทำให้เราติดสถานะน้ำแข็งแบบทีๆเลยเหมือนที่ชาร์จ ตามนี้นะ เซตเนี้ยจะเล่นยากกว่าเซตอื่นๆหน่อยนะ เพราะว่าต้องตีถี่มาก เพื่อน้ำแข็งมาระเบิดนะครับ เพื่อสะสมสถานะฮอน สำหรับเซตน้ำแข็งก็จะเป็นชาร์จซ้ายนะ เป็นการวิ่งชาร์จเลย นี่นะ
Fear my waves that engulf the galaxy, worms!
มีหลายคนสงสัยเซตน้ำแข็งอะ ว่าจะเล่นแบบเงาคุณหลุนหรือเล่นเป็นอย่างที่ผมวันเนี้ยดี หรือผสมเงาคุณหลุนไปด้วยยูชานชาโดเนี่ย คือตอนนี้ต้องบอกเลยเซตน้ำแข็งมันเล่นได้หลายแบบ แต่ผมแนะนำให้ใส่นี้นะเจ็ดใหม่อันนี้ดีนะครับ เพิ่ม Attack 10% แล้วก็เพิ่ม คือผมไม่รู้ทางเกมแปลผิดหรือยังไงนะ Frostbite จริงๆ Frostbite มันคือค่าข้างล่างนะสายล่าง มันคือธาตุน้ำแข็งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Frostbite แต่เนี้ยพอแปลเป็นไทยมันจะเป็นระเบิดน้ำแข็งนะ ก็คือ Ice Blast Damage นั่นเอง คือภาษาอังกฤษผมไม่รู้มันแปลยังไงนะ ก็ดี อันนี้ดีเลยนะ ความสามารถเหมือนกับเจดทองเลย เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งเยอะมาก แนะนำให้ใส่นะอันเนี้ย แต่ละคนจะจัดไม่เหมือนกันเลยนะเซตน้ำแข็งอ่ะ ก็ไปลองจัดกันดูนะ บางคนก็ชอบเรียก ยุชานชาโดหรือเงาคุณหลุนนะ ก็ลองไปจัดดูนะ เปลี่ยนจากอันเนี้ยไม่เยอะหรอก นี่นะก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆสะสมค่าเยื่อแข็ง แล้วก็จะระเบิดตีไปเรื่อยๆครับ นี่ระเบิดบ่อยอยู่นะ ที่มันระเบิดบ่อยก็เพราะว่ามี Frozen Blast นะ มันจะลด cooldown ของ skill น้ำแข็งนั่นเอง ข้างบน สังเกตข้างบนตรงเลือดบอสนะ นี่นะ มันจะลดไวมาก
Let the booze flow!
ตีไปเรื่อยๆก็ติดนะ ก็โดยเฉลี่ยแล้วชาร์จประมาณ2รอบก็จะติดน้ำแข็งครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะ ไฟก็อย่าลืมปานะครับ ปาได้เหมือนกัน ปาไฟเรื่อยๆก็มีโอกาสติดน้ำแข็งเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะปาให้ดูนะ
Woohoo! Now that's a ride!
ปาไป เห็นไหมน้ำแข็งก็ระเบิดเหมือนกัน
Can't do that yet.
แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใครชอบเซตไหนก็พยายามดันเซตนั้นให้สุดไปเลยนะ
Timing unlocks the path to victory.
ก็เดี๋ยวไปดูการลงประตูของทาคาจิกันเลยนะครับ
At least one of the three.
ทาคาจิ เซตลุงยามะก็จะใช้เป็นเซตสายฟ้าเลยนะ ทาเลนสายฟ้า ของก็ จริงๆแนะนำให้ไปเล่นเซตน้ำแข็งนะ เพราะว่าตอนเจอด่านมอนอ่ะ มันจะรวบมอนดีมากทาคาจิ หรือสายฟ้าก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แค่น้ำแข็งตอนคาวารี่บูมอ่ะ มันจะเดินฟันใช่ไหม มันจะรวบดีมากเลยนะ แล้วพอรวบมอนอ่ะ แล้วระเบิดน้ำแข็งตัวหนึ่งอ่ะ มันระเบิด มันก็ระเบิดตัวต่อไปด้วยนะ ระเบิดติดต่อกันเลย แล้วมอนฝูงนะก็จะหายไวมาก อย่างแรกเราก็เลือกเซตที่เราเล่นนะ ในกรณีนี้ผมมาเอา เซตน้ำแข็งมาก็เลือกเป็นน้ำแข็ง แต่ด้านไหนที่มัน แบนธาตุนะ ก็ให้เลือกเป็นช่องกลางบนไปเลยนะ ช่องสีแดง
It's just you and me, Beer. Been nice knowing you.
ก็พยายามปาไฟมานั่นเนี่ย เปรียบตัวทอง ก็จะไม่โดนมอนขัดนะ
No hard feelings, friend. Nothing personal.
เห็นไหมมอนอยู่ด้วยกันก็ระเบิดนะ ระเบิดธาตุแรง ตอนไม่มี7คาวารี่ก็จะรวบมอนยากหน่อยนะ
Booze flow!
มัน
No hard feelings.
จิ้มไปข้างหน้านะ ก็ มันติดแอนิเมชัน แคนเซิลไม่ได้นะจนกว่าจะจบ เนี่ย อันตินายามะ TarkaJi ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่า damage มันถี่มาก เป็น damage ต้นเกมที่ดีที่สุดแล้วก็ว่าได้
That yet.
หลังเกมก็แรงนะครับ
As new.
ใช้ ulti ตีปาไปเรื่อยๆเพื่อให้ธาตุออกก็ได้ มี ulti ก็พยายามใช้ไปเลยนะ แล้วก็ได้ burn จากไฟด้วย
Nothing personal.
Ah! <laughs> Yeah! Woohoo! Now that's a ride! Can't
มอนตัวใหญ่มันก็จะไม่กระเด็นนะ อย่างที่บอก
Nothing personal.
มอนจะกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อเป็นมอนตัวเล็กนะ มอนที่มีเกาะเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยกระเด็นไม่ได้นะ
No hard feelings, friend. Gotta protect myself first.
ของรอบนี้ก็ไม่ได้นะ ก็สุ่มหาไป ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ พยายาม ตีเก็บอันตินะถึงบอสอะ
Good as new.
ได้เป็นตีโอก็ ตีเก็บอันติแล้วปาไฟไปเรื่อยๆ แต่ตอนปาไฟอะเพื่อนจะมองไม่ค่อยเห็นบอสนะ ก็ระวังหน่อยนะ หรือเก็บไว้ปาเฉพาะตอนล้มก็ได้ วิธีใช้อันติของผมอ่ะ อย่างแรกให้เราปาไฟไปก่อนหนึ่งลูก
Booze flow!
กดอันติ หลังจากนั้นก็โดดขึ้นไปอีก เราปาไฟเรื่อยๆเลยนะ
That's a ride!
ระวังด้วยนะครับ ตัวนี้มันมีพ่นน้ำ เดี๋ยวหมด ulti เห็นไหม
Finish this drink.
รอ ulti หมดอ่ะ มันจะปาไฟได้อีกรอบหนึ่ง ตามนี้เลยนะเขาก็ทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะ นี่ เมื่อกี้ก็ได้ damage เยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวก็ไปดูตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีเจดแดงนะ เดี๋ยวไปดูเจดแดงกันเลยนะครับ จะใช้ยากนิดนึงนะสำหรับคนที่ เพิ่งลองเล่นตัวนี้ใหม่ๆนะ มันต้องกดเป็นจังหวะ โอเค ไปดูกันเลยครับ เงื่อนไขการใช้เจดแดงก็ ต้องมีเกรด ulti 40%
Your demon blade has failed you.
ต้องชาร์จ คลิกขวา 3 รอบนะครับ 3 เป้ง จากนั้นตัวละครมันจะปาดาบออกไป
I won't make the same mistake twice.
เสร็จแล้วพอดาบกลับมากดคลิกขวาอีกครั้งอีกทีนะครับ เป็นจังหวะนะ ทั้งหมด 3 ที ทีสุดท้ายมันจะเป็นการกวาด
Your demon blade has failed you.
ก็ใครที่ยังไม่ชินก็ลองฝึกดูนะ เล่นสนุกนะ เจดอันนี้ เป็นเจด damage นะครับ ไม่ใช่เจด ลดเกราะเหมือนฮองหนิง เจด damage นะครับ ก็โดยรวมแล้วสนุกดีนะครับ เตะดาบไปเรื่อยๆนะ กดได้เป็นจังหวะ
Never again.
Your death amounts to as little as your life did.
สำหรับคลิปรีวิวทักตัว TarkaJi ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ